จากกระแสโลกาภิวัตน์และการเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยี ได้ส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากต้องดิ้นรนหารายได้เลี้ยงชีพและตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ไปโดยไม่รู้ตัว ปัญหาการค้ามนุษย์ถือเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบทางลบอย่างร้ายแรงให้กับประเทศไทย รัฐบาลจึงได้ประกาศให้ปัญหาการค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่ปี 2547 โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำนโยบายไปใช้ในการดำเนินงานรวมทั้งการประกาศใช้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช 2551 ที่กำหนดให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทำหน้าที่ประสานและร่วมมือกับส่วนราชการหน่วยงานของรัฐและเอกชนเพื่อกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์มาตรการในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ การช่วยเหลือเยียวยาและการคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ พร้อมทั้งรณรงค์สร้างความตระหนักและรับรู้ของประชาชน และเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2556 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบในแผนแม่บทเร่งด่วนเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ประจำปี 2556 ได้แก่ 1. การค้ามนุษย์ในรูปแบบแรงงาน 2. การดูแลแรงงานที่เสี่ยงต่อการถูกค้ามนุษย์ 3. การปรับปรุงพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช 2551 และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง 4. ระบบการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ 5. การเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินคดี 6. การอนุญาตให้ผู้เสียหายอยู่ในราชอาณาจักรและทำงานได้เป็นการชั่วคราว 7. การค้ามนุษย์กับการท่องเที่ยว 8. การให้ข้อมูลและภาพลักษณ์ของประเทศไทย และ 9. ทรัพยากรในการดำเนินงานตามแผนแม่บทเร่งด่วน ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานชุดประสานงานปฏิบัติในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ เพื่อทำหน้าที่ประสานและดำเนินงานกับหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนให้ความรู้ความเข้าใจและสร้างความตระหนักแก่เจ้าของสถานประกอบการ ผู้ประกอบการประมงและแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ 7 จังหวัดได้แก่ สมุทรสาคร ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง นครศรีธรรมราช สงขลา และสระแก้ว และเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2556 รัฐบาลภายใต้การนำของพณท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เปิดตัวศูนย์ช่วยเหลือสังคม OSCC โทร 1300 สายด่วน 24 ชั่วโมงเพื่อให้ความช่วยเหลือเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ และคนพิการ ในกลุ่ม 4 ปัญหาหลักได้แก่ ปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อม ปัญหาการค้ามนุษย์ ปัญหาการใช้แรงงานเด็ก และปัญหาการกระทำความรุนแรงต่อเด็กสตรี ผู้สูงอายุ และคนพิการ รวมทั้งผู้ที่ต้องการรับการดูแลจากสังคม โดยมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นเจ้าภาพหลักและประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนมาตรการกลไกการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ และสร้างความตระหนักและความเข้าใจอย่างถูกต้องผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างความมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ โดยมีการเผยแพร่ความรู้แนวทางการป้องกันตนเองจากขบวนการค้ามนุษย์ เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับทราบข้อมูลสถานการณ์และรูปแบบของขบวนการค้ามนุษย์ ผ่านกิจกรรมการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่างๆมากมาย อาทิ การจัดกิจกรรม Press Visit ในจังหวัดสมุทรสาคร ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง นครศรีธรรมราช สงขลา และสระแก้ว กิจกรรมการอบรมสัมมนาสื่อมวลชนและภาคีเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดระนอง กรุงเทพมหานคร สระแก้ว การผลิตและเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบของสปอตโทรทัศน์ สปอตวิทยุ หนังสือพิมพ์ ทั้งภาษาไทยและอังกฤษ ป้ายประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่บริเวณทางด่วน ป้ายประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่ในพื้นที่ 7 จังหวัดนำร่อง ป้ายประชาสัมพันธ์โปสเตอร์ แผ่นพับ และสื่อประชาสัมพันธ์อื่นๆ อีกมากมาย เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทย ได้รับรู้ รับทราบ และเกิดความตระหนัก และเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ด้วยการร่วมกันเฝ้าระวัง สอดส่อง ดูแล และแจ้งเบาะแสเมื่อพบเห็นการค้ามนุษย์ เพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ พวกเราจะลุกขึ้นต่อสู้ เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีให้กับประชาชน และลงโทษผู้ร่วมขบวนการค้ามนุษย์อย่างจริงจัง